สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ สบายสวัสดีครับ
ขอรดน้ำหน่อยนะคะ
จ้ะ
ขอให้พี่หายเร็วๆนะ
จ้ะ
สุขภาพดีขึ้นเร็วๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ สมหวังทุกอย่างนะคะ
ครับขอให้มีความสุขมากนะครับหายเร็วๆนะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์
ขอบคุณนะจ๊ะ
ตอนนี้ลุกนั่งได้แล้ว
ยังเลยจ้ะ
ยังเลยเหรอ แล้วที่กายภาพบำบัดไป
ปวดหลัง
ปวดหลัง แล้วมีเขาว่าไงบ้าง
ตอนนี้วางแผนจะใส่กระโหลกเทียมอยู่ครับ
อ๋อใช่ใช่
หน่อยนะ
ปวดหลังมันเกิดจากข้างใน
เกิดจากสมองเหรอคะ
ถ้าเปลี่ยน
คือถ้าน้ำจะเยอะมันจะบวมก่อนสมองกดไว้มันจะบวม ตอนนี้ต้องไปหาหมอบ่อยขึ้นแล้วก็วัดขนาดแล้วก็วางแผนว่าจะใส่
เป็นกำลังใจให้นะครับ ขาดเหลืออะไรก็พัวพันแจ้ง ยังไม่รบกวนพักผ่อนเยอะๆสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
แม่มันแกบอกมันจะพาไป
มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ตอนนี้ก็24แล้ว
ถ่ายเร็วๆนะคะใครเข้ามาด่าก่อนเลย
เราร้อยก่อนเกลียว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 ดอกเอยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าหน้าชื่นชมสวยจริงสวยสม